ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะขณะนี้เราอยู่กันที่แปลงสาธิตแนวสวนเกษตรพิกัดสวนมะลิเก่าคลองสิบหนองเสือนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพาคุณลูกค้าชมแปลงสาธิตงามๆนะคะ แปลงสาธิตที่เราทำเนี้ยค่ะมีหลากหลายรูปแบบนะคะเป็นไอเดียระหว่างแนวสวนเกษตรนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะเราจัดสรรแปลงค่ะใช้พื้นที่ไม่ถึง200ตารางวานะคะทำแปลงสาธิตขึ้นมานะคะเป็นแปลงสาธิตแนวสวนเกษตรนะคะเพื่อให้คุณลูกค้าได้ดูว่าพื้นที่ไม่ถึง200ตารางวาเราจัดสรรปันส่วนทำแปลงสาธิตแนวสวนเกษตรได้หลากหลายรูปแบบนะคะเดี๋ยวคุณลูกค้าลองชมตัวอย่างก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาคุณลูกค้าเข้าไปดูแปลงสาธิตของทีมหนึ่งค่ะนะคะ แปลงสาธิตของทีมหนึ่งนะคะเราจะเน้นการ จัดสรรพื้นที่นะคะทั้งในส่วนที่เป็นพื้นที่ของการทำบ่อปลานะคะ ทำบ่อปลาส่วนหนึ่งแล้วก็รอบข้างเราจะทำเป็นไม้เลื้อยนะคะเป็นเขาเรียกว่าพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ แปลงสาธิตงามๆนะคะแบ่งสรรปันส่วนพื้นที่แล้วนะคะพื้นที่ขนาดตั้งแต่200ตารางวาขึ้นไปค่ะงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ พิกัดตรงนี้อยู่ที่สวนมะลิเก่าคลองสิบหนองเสือนะคะซึ่ง ภายในวันที่ 25-26 นี้เราจะเปิดให้คุณลูกค้าเข้าจองนะคะเป็นที่ดิน แบ่งขายนะคะเป็นที่ดินเงินผ่อนโดยตรงเลยค่ะ ผ่อนประมาณ 3-5 ปีนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นแปลงสาธิตงามๆ ก่อนถึงวันจองอะค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาดูแปลงที่ดินเราได้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ของเราจะเน้นเป็นแนวสวนเกษตรนะคะเรียกว่าแนวสวนเกษตรตามรอยพระบาทหรือว่าตามรอยองค์พ่อของเรานะคะพ่อหลวงของเรานะคะ เนี่ยค่ะมีที่แปลงเล็กสักแปลงหนึ่งนะคะ ประมาณ200ตารางวานะคะคุณลูกค้าสามารถที่จะทำบ้านแนวสวนเกษตรได้นะคะ ปลูกผลหมากรากไม้เนาะแล้วก็ทำบ้านแนวสวนเกษตรนะคะหนองเสืออยู่ใกล้ๆกรุงเทพค่ะอากาศดีมากนะคะ ที่ดินแปลงนี้ของเราให้คุณลูกค้าผ่อนได้ 3-5 ปีนะคะแปลงงามมากค่ะดินดำน้ำชุ่มค่ะคุณลูกค้าค่ะ 25-26 นี้คุณลูกค้าเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาเพื่อดูแปลงตัวอย่างก่อนได้นะคะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินแบ่งขายผ่อนได้ 3-5 ปีพิกัดหนองเสือคลองสิบสวนมะลิเก่าค่ะ ช่วงเย็นๆนะมีกลิ่นหอมของดอกมะลิค่ะนะคะ คุณลูกค้าติดต่อเข้ามาได้นะคะ 062-1574449 ติดต่อเข้ามาชมแปลงสาธิตก่อนได้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ